ช่องทางติดต่อตุ๊กตุ๊ก family เฟซบุ๊ก ไลน์ เบอร์โทร วันนี้พี่นัทมาเยี่ยมทุ่งนาน้องอนงค์นะครับผม เป็นคนเปิดประตูให้ โอ้ กิตติมศักดิ์มากครับ รั้วเขาจะต้องทำกั้นไว้เพราะว่าป้องกันวัวนะครับ ช่วงนี้มันกำลังเกิด สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ผมตุ๊กตุ๊ก family อยู่ที่ทุ่งนาน้องอนงค์นะครับ วันนี้เราจะมาช่วยน้องอนงค์ถอนกล้าและดำนานะครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับพี่นัท
สวัสดีครับ
วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับผม
ครับ
จะพาพี่นัทมาเปลี่ยนบรรยากาศ พี่นัทว่าจะมาช่วยน้องอนงค์ถอนกล้าและดำนาจะไหวไหมครับ
ยินดี ยังไม่รู้เลย ลองดู
ลองดูนะครับผม เอาฝากติดตามพี่นัทด้วยนะครับ
ครับผม สวัสดีครับ
ตอนนี้ก็ น้องอนงค์เขาก็อยู่ทุ่งนาครับผม เราก็จะไปทักทายเขาก่อน จะเป็นมีแผนการยังไง เดี๋ยวค่อยไปตกลงกัน เขาจะกินข้าวเที่ยงก่อนหรือยังไง หรือจะไปลุยงานเลย นี่ครับ โอ้ น้ำไหลแล้วครับเนาะ น้ำเยอะมากครับ เออ โอ้ บ่าวหวด เจ้าคือเตรียมพร้อมครับ บ่าวหวด บ่าวหวดกับมาครับ ผู้ไทยฝั่งลาว ช่องพันธมิตร นี่ครับพี่ <coughs> กระตากล้าน้องอนงค์พี่ที่พี่จะต้องมาลงมาถอน
อ๋อ
จะลุยน้ำได้ไหม
ได้ ได้อยู่ ได้อยู่
ต้องลุยนะครับ วันนี้ต้องเอาให้สุดนะ จะเปิดประสบการณ์ครั้งแรกครับ พี่นัทเขาบอกว่ายังไม่เคยถอนกล้า ยังไม่เคยดำนาเลย วันนี้ยังไงก็ต้องลุยครับ ดำนาช่วยสาวผู้ไทยครับ โอ้ พี่นัทจะลงเลยใช่ไหมเนี่ย
ลงเลย
โอ้ ยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลยครับ จะดำนาช่วยน้องอนงค์ก่อนเลย อ้าว พร้อมไหม ลุยเลย ค่อยไปล้างเอาก็ได้ น้ำเยอะช่วงนี้หน้าฝนครับ โอ้ พี่นัทหนุ่มไทยใจกล้า จะมาช่วยน้องอนงค์ดำนาครับผม ไหนใสคือว่าน้ำท่วมเขาล่ะ คือบ่เห็นท่วม นี่ครับ เอ้ย มันก็พอดีแหละ เดี๋ยวก็ลง เอาดูเขาก่อน อนง เดี๋ยวทักทายเนี่ย
สวัสดีครับพี่นัท สวัสดีครับ
สบายดีน้องอนง
สบายดี
โอ้ยครับน้องอนง มีปิงอยู่บ่ล่ะอนง
มี
ว้ายว้าย <laughs> อีหลีว่าจะดิ ว้าย อย่าตั๋วกันเด้
มีนั่นแหล้ว
มีแท้บ่
มันบ่จับดอก
แม่นบ่ คือจะบ่จับ
มันจับว่าเจ้าย้าน
พี่นัทเพิ่นจะมาซอยดำนานี่นะ มาบอกเพิ่นแหน่ อนงเฮ็ดจังได๋ ใส่จักกีบ
นี่เพิ่นใส่แล้ว
สบายดีแม่น้องอนง
สบายดี
พี่นัทบ่ทันได้เคยดำนาจักเทื่อเด้นี่ ครั้งแรกเด้นี่เพิ่นว่า ครั้งแรกในชีวิต โอ้ กอใหญ่นะพี่ เอาจักอัน จักกีบ
แค่นี้พอ
เออ เอามันกอใหญ่เกิน เออ เอาใส่ไปเลย จำไว้นำเด้อ แถวเจ้าของไอ้ดำจะเกิดบ่ จะงามบ่ เพราะว่าบางทีเขาเรียกอะไรนะ หักคอกล้าบ่ มันไม่เกิดนะ ถ้าหักคอกล้า
มีเฮอลงเลิกหลาย
อย่าเอาลงลึกแล้วก็อย่าให้มันหักลงก่อน
พอดี พอดีพี่ พอดีเลย
โอ้ พอดีเลย
พอดีกับเขาปักเลย
โอ้ อนงก็ดำนาเก่งอยู่ตัวนี้เนาะ สาวผู้ไทยครับ ย้านแต่ปิงเท่านั้นแหละเจ้านี่
พี่นัทก็เก่งคือกันด้วย ไม่ต้องสอนเพิ่นอีก
ไม่ต้องสอนเลย ไปดูมาจากไหนพี่
ก็ดูก็ทำตามเลย
โอ้
หัวไว หัวไว
ตอนแรกว่าจะให้น้องอนงสอนก่อน
ไม่ต้องสอน แค่ดูก็โอเคแล้ว
โอเคเนาะ
มันไม่ได้ซับซ้อนอะไรเนาะพี่น้อง
นี่แหละครับ ชีวิต วิถีชีวิตของชาวนาครับ ตกกล้า ดำนา เกี่ยวข้าว หว่านปุ๋ย แล้วก็เกี่ยวข้าว
ทำง่ายๆ
ครับ
เป็นแค่ก้มเมื่อยหลังแค่นั้นแหละ
อนงสอบแล้วก็มาซอยแม่ดำนาครับบัด
วิถีชีวิตชาวไร่ชาวนา
เป็นพันเป็นแถวดีเนาะ
ส่วน FC นะ
มาดำนานำกันเด้อนะ หัวหน้าผู้กว้าง
พูดอะครับ นาน้องอนงครับ นี่บ่ 12 มื้อพูดครับ
2 มื้อจะมาละวิทย์บ่
โอ้ยเนาะ ดำสอง
กระสอบเฮ้ยนี่นะ ได้จักสอบแต่ละปี
คอยมีได้แยกไป
โอ้ รวมกันเนาะ
ดำสองแม่ลูกครับ ถ้าอนงบ่หยุดเรียนก็ดำผู้เดียวแล้วเจ้าเนาะ
คนเดียว
โอ้ย แม่เพิ่นได้ลูกสาวดีคักเนาะ แม่มาดำนาซอยน้องอนงเด้อครับผม ส่วน FC มาเด้อ คือบ่อนงแบบนี้ เบิ่งเนี่ย แต่จักกีบเจ้า
บ่ได้นับ
บ่ กาเอาโลดบ่ ห่างอยู่บ่นี่ ได้บ่บ่าวหวน
ได้อยู่ดอก ห่างๆ แน่บ่
ห่าง
ข้าวมันดี
หน้างามดิ
หน้างาม ตอนนี้ดำนาสี่คน ทางนี้สอง ทางพุ้นก็สอง
โอ้ พี่นัทก็เก่งเนาะ โอ้ คือบ่ บ่าวหวน
คือ
บ่ได้ดำนามาโดนแล้วเด้นี่
เป็นลูกเขยผู้ไทยได้อยู่ แต่
แต่ว่า
ดำซอดหน้าเจ้าหงายหลังเลยไปจัก ล้มพุบเลย
วิ่ง
ก้มตลอด กองก้นตลอดกระดอ
มาเด้อครับ
แน่ๆ เด้อ อันนั้นแบตต่ำ 10% เอง เสร็จ เจ้าเฮ็ดได้เจ้า ปิดได้
เออ พอ พี่นัทก็เริ่มคล่องแล้วนะครับนี่ โอ้ น่ะ มาซอยน้องอนงสาวผู้ไทยครับ เพิ่นว่าเพิ่นจะ ขนาดครั้งแรกของเพิ่นเด้นี่ บ่ทันได้เคยดำนาจักเทื่อเด้นี่ ดำนาครั้งแรกที่นาน้องอนงครับพี่นัท ยังว่ายังบ่พอได้ ยังจะไปสู้ ยังจะไปหลกกล้าอีกนี่ เออ กล้าเบิดพอดี ให้พี่หมดนี่ก็ไปหลกกล้าซะก่อน จังไอ้ไปแต่งกินมัน หลังจากไอ้ดำนาแล้วครับ กล้าก็เบิด พี่นัทครับ เป็นหรือเปล่านี่ สองมือดิ พี่นัทก็จะแสดงว่ายังไม่เคยถอนกล้าเลยใช่ไหมครับนี่
ครั้งแรกดิ
ครั้งแรกเหรอ ดำนาก็ครั้งแรก
ใช่
โอ้ พี่นัทครับ พี่นัทมาช่วยน้องอนงครับ ดำนาครั้งแรก ถอนกล้าครั้งแรก นี่ครับ นี่ มืออาชีพ ดูแบบแม่น้องอนงนี่ ดึงแบบเป็นสาวๆ นะ นี่ครับนี่ แบบแม่น้องอนงน่ะ สาวทีละเส้นสองเส้นน่ะนะ ผมก็ไม่เก่งหรอก ผมก็ดูเขาเหมือนกัน <laughs> พี่น้องอนง โอ้ ดำนาเก่งจนกล้าเบิดเนาะน้องอนงเนาะ โพดคัก มื้อนี้มาพาพี่นัทมาเยี่ยมน้องอนง ยังบ่พอ ยังมาซอยดำนา
ดำนาได้
ซอยหลกกล้าอีก
ถอนกล้าไม่ถนัด
เหรอ เออ อ่ะ ไม่ค่อยถนัด แต่ดำนาเก่งนะนี่
ดำนาได้อยู่
ตอนนี้กล้าหมด เดี๋ยว
นี่ครับ หลังจากกล้าบ่พอกล้าเบิดแล้วครับ วิถีชีวิตชาวนาก็ต้องมาหลกกล้าครับ พี่นัดก็ซอยน้องอนงหลกกล้า
โอ้ อนงไปสาวเท่าละลายเส้น
คือคักเนาะเพิ่นเนาะ อนงเก่งอีหลีอนง ยอมรับฝีมืออีหลี เฮ็ดแนวกินก็เก่ง หลกกล้าก็เก่ง
น้ำลายแล้วสบายจะเตะสำเร็จก็ได้ น้ำมีทันลายจะเตะยากบ่อนง
กล้าเจ้าคือหลกง่ายแต่อนงฮากบ่หลายเนาะ
เป็นไงเลย โอ้ นี่ อ่ะ อยู่ เอา
คือหลกง่ายแท้
โอ้แยด โอ้แยดทำไม
เออ
เออ หลกง่ายอยู่
โอ้ หลกง่ายคักครับ กล้าน้องอนง
ชำนาญอยู่เด้อบ่คน
คือบ่มาฮวด
ง่าย ง่าย บ่ต้องใส่เสก
คือ <laughs> ต้องใช้พลังเสียงซอยได้ ถอนกล้า บัดผู้หญิงเลยชำนาญเขาเลย แฮงอีหลีผู้หญิงกะ หลกเกือบหมดมือก็ได้เขา
โอ้ เออ อยู่บ่
เทงแล้วก็ยังหลกกล้าอยู่บ่
เออ
พอกินข้าวแล้วก็ยังมีพาลูกเขยขึ้นอยู่ นี่แม่เฒ่าก็ยังมีพาลูกเขยขึ้นอยู่ เขาแซว ป้าเพิ่นแซว
ไป เรื่องแนวภาคฮวด
อ๋อ หลกสองสามเส้นได้เป็นมัด ผู้เก่งเลยจ้ะ
ของอนง ของอนง ก็จะไปกินข้าวซะก่อน เบิดแฮง
โอเค
จังว่าไอ้นี่ไหม
เติมพลังยังว่าเดี๋ยวใหม่
เติมพลัง เนาะ จะว่ากันใหม่เด้อ เอา
ซื้ออันเทเลอร์อนงนะ
น้องอนง
อัน 20,000 20,000 กีบ
ขนาดแดดมืดๆ ได้ครึมๆ ได้ครับนี่ หน้าเพิ่นยังใสอยู่นี่ ขาวนี่ครับ นี่ ขึ้นมาแต่ดำนาแล้วน้องอนงมาล้างหน้าล้างสบู่ เปลี่ยนชุดนะครับ ชุดนั้นก็ตากไว้ซะก่อนบ่อนง แขนยาว กินข้าวแล้วก็ใส่คือเก่าบ่
ใส่คือเก่า
ขอบคุณครับ เออ แฮงอบแฮงขาวเด้นี่ คนขาวอยู่แล้วเนาะ บ่ฮ้อนบ่นง
บ่หนาว
บ่ โอ้ยครับ เคล็ดลับความสวยคือต้องอบหลายๆ ชั้น ใส่จักชั้นแล้วว่างั้น
สองชั้น
สองชั้น
สองชั้นบ่ได้อบ
สามเด้ เสื้อแขนยาวนำอีกเด้
บ่ได้อบ
ครับ สมว่าเพิ่นขาวเด้อน้องนง แล้วเคล็ดลับความงามเพิ่นครับ แม่ก็คือจั่งบ่ขาวปานใด แม่แต่กี้ขาวส่ำนี่อยู่บ่นี่ ฮะ มันหาน้องคือขาวคักแท้ ขาวได้ไผนี่
ขาวอยู่กอง
บ่ บ้านก็จะมาเฮ็ด
หลายโพดก็เลยคือขึ้นดำ
บ่
ถ้าคนบ่มีคือสิขาวกว่านี้ คนดำ
ถ้าไปอยู่ไทยจะขาวเลย เจอน้ำอยู่ไทยนี่ พุ้นแม่เพิ่นก็ลุยแล้วครับพุ้น โอ้ แม่น้องเฮ็ดหยังเนาะพุ้นน่ะ
ไก่
ป๊าด ต้มไก่เลี้ยงพี่นัทคือใจดีคักแท้เจ้า โอ้ ไผมาเด้อ ผู้ใดมาดำนาซอยไอ้แม่อนงได้กินต้มไก่เด้อครับ คือใจดีคักแท้เจ้า พุ้นน่ะ พี่นัทมาซอยดำนาหลกกล้า ดูพี่ ได้กินต้มไก่ตัวเบ้อเร่อเลย โอ้ย ก็มีเหื่อมีแฮงเลย สู้ตายนะพี่แบบนี้เนาะ เออ
สู้สู้
เออ ต้มไก่ น้องอนงก็ยังล้างบ่ทันแล้วครับ ให้น้องอนงฟักบักฮุ่งเนาะ ตำบักฮุ่งกับต้มไก่ก็เข้ากันเป็นอย่างแล้วครับ มาเด้อ น้องอนงก็รับหน้าที่ฟักบักฮุ่งบ่อนง ทั้งฟักทั้งตำได้บ่
แม่น
ไว้ใจได้แล้วครับ น้องอนงผ่านละ ผมซิมมาหลายรอบแล้ว
บ่ซื้อมาให้อีกแล้ว อันแนวพูดนำนะ
บ่ เพิ่นบ่มัก โชว์ฝีมือเอาแล้วเนาะ อนงเนาะ
มันได้
ตำส้มตำ พี่นัทกินส้มตำปลาร้าได้ไหม
ได้
โอ้ ตำไทยก็ได้
ได้ ได้
ตำปลาร้าก็ได้ ได้ นี่แหละสุดยอดเลย
ได้หมด
ครับ น้องอนงจะตำเลยส้มตำปลาร้าได้ครับนี่ สู่พี่นัทกิน เพิ่นมาซอยดำนา ดีใจบ่น้องมีคนมาซอย
ดีใจ
มาอีกหลายๆ เด้อครับ มาซอยน้องอนงดำนาให้แล้วเนี่ย เพิ่นดำสองคนกับแม่
คนไทยมาดำนาซอยเนาะ สาวผู้ไทยได้นี่แหละ ดำนาซอยสาวลาว
มากินข้าวเที่ยงนำกันครับ กินข้าวฮ่วมพา
กำลังพาเฮ็ดอยู่ ครับ กินอยู่ตรงเที่ยงๆ นี่
โอ้ ท่าฟักบักฮุ่งน้องอนง <laughs> เจ้าคือนั่งเซ็กซี่แท้อนง
นี่มันนั่งยองๆ นะ
เดี๋ยวมันเป๊ะนั่งยาก
บ่ มันเปียกนั่งยากครับ เพราะแต่ขึ้นมาจากดำนา เอาว่าแต่ไอ้นี่ตำแซ่บฟักได้ พี่ครับ เพิ่นมืออาชีพอีหลี น้องอนงฟักเบิดแล้วเด้อ มันบ่พอกันกินเด้นี่ ขอบคุณนะครับ ต้มไก่ก็มีแล้ว ยังบ่พอครับ แม่นงใจดีคัก ยังมีปิ้งหมูอีก ป๊าด คักคัก
มาซอยอยู่นั่น
มีเหื่อมีแฮงเด้เด้เนาะ
จ้า
โอ้ย มีเหื่อมีแฮงเด้นี่
แม่ยายผู้ใดน้อใจดี
จักเลยเนาะ แล้วมาอันที่ขนมพายเนาะ
ครับ อนงกับล่าง โอ้ ดำนาสองแม่ลูกมีคนซอยก็ยังไคเด้เนาะ FC ฟ้าวมาเด้อครับ ผู้ใดเปิดรับสมัคร FC ดำนาเด้อตอนนี้นะ
พอเนาะ
อุ้ย มีหนุ่มไทยใจถึง มอบเงิน 60 ล้านกีบ ให้จ้างสาวปิดใจ โอ้
60 ล้านก็ซ้ำแต่งได้แหละ
เออ
เนาะ 60 ล้านก็ประมาณเท่าไหร่ เท่าไหร่ บางหวด 70,000 บ่ ระดับ 70,000
20 ล้านก็ 30,000 กว่า 60 ล้าน
แต่งได้เลยละ 60 ล้านนี่
90,000 กว่าไปแล้ว
บ่
ตีไปแสน
แจ่วต้องตำเนาะ จะตำ
เออ กินกับตำบักหุ่งแซ่บๆ กับพ่อละน้องตำแซ่บอยู่ ไว้ใจได้ละน้อง ตำแล้วบ่น้อง หิวแล้วเด้นี่ ตำปอกๆ แล้วเด้ครับ มันสูตรอนง ใส่หยังแน่อนง โอ้ สูตรสาวผู้ไทยเพิ่นเตรียมเครื่องเตรียมหยังก่อนเด้
ใส่มะเขือเทศ
ใส่พุ้นน่ะ เทิงมะเขือเทศ เทิงบักพริก เทิงหยังแน่ล่ะนี่ โอ้ หลาย ใส่เครื่องหลายครับ พุ้นน่ะ พี่นัทใจเย็นๆ นะพี่นัท อยากอร่อยต้องใจเย็นๆ ฝีมือน้องอนงแซ่บอยู่แล้วครับ ป๊าด บักนาวก็ใส่ เปรี้ยวเด้ มาเด้อ อนงเลี้ยงดีปานนี้ ผู้ใดอยาก FC ไผอยากมาดำนาซอยน้องอนงเด้อครับ ดำนาแล้ว พุ้นน่ะ ป๊าด เต็มโคกไปเลยอนงนี่เนาะ หอมมาเลยบาด แม่อนงได้แล้วบ่อนง ป๊าด เอาซิมได้บางวัน เอาซิมให้เพิ่นแหน่
พอแล้วบ่
ขาดหยัง บ่าวหวดซิมไปได้ คนเฮ็ดแนวกินบ่เป็นจะฮู้บ่
หุงหลายคนกินเนี่ย
บ่
จาง
ค่อยลืมตัด
พี่ครับ โอ้ย คักเลย แม่น้องอนงเป็นจังได๋ ซิมแล้วบ่
ซิมแล้ว
แซ่บบ่
แซ่บบ่
ปาดครับ
เอาผมพากินปลาโฮมด้วยน้องอนงเด้อ
พุ้นน่ะ
อยู่ตรงหน้าน้องอนง
แม่น้องตังน่ะ
นี่ล่ะ เป็นมื้อดำนาน้องอนง
พี่ครับ
แวะมา
เปิด
ให้พ่อแม่พี่น้องชม
พี่ครับ
ท่านใดที่เบิ่งคลิปเต็ม
คักเด้อ
ช่องลาวเด้อ
ไป ลงมือทำตัวบัดนี้ พี่นัทเตรียมตัวครับ
ครับผม
แม่น้องอนงก็กำลังเร่ง ยังเหลือไอ้ปิ้ง ยังเหลือปิ้งหมูอีก ก็กินก่อนนั่นแหละนะ
ก็บ่ายโมงนึงบ่หิวแล้วเนาะ
มากินข้าวนำกัน
เอาไหมเนี่ย เอา
มาเด้อ มากินข้าวนำกัน
ครับ น้องอนงชวนนะเด้อครับ พุ้นน่ะ เปิด พุ้นน่ะ ฝีมือน้องอนงเต็มเลย พี่ ต้มไก่อีก เป็นจังได๋อนง แซ่บเพิ่นว่าครับพี่นะ พี่นัทก็ลงมือแล้วครับ ชิมฝีมือน้องอนงก่อน เป็นไง
แซ่บ แซ่บ
แซ่บบ่ ต้มไก่สิพี่ทีนี้ ต้มไก่ฝีมือแม่น้องอนงครับ มื้อนี้เปลี่ยนเพิ่นแบ่งหน้าที่กันเฮ็ด
ลงมือเลยพ่อพี่น้องเอ้ย
เป็นไงครับ
แซ่บ แซ่บ
แซ่บเลย มีแต่แนวแซ่บๆ ครับอันนี้
แซ่บ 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 โอเคเลย
มาตูดต้มไก่นำเดียวเด้อ
มาตูดกินนำกันเด้อครับ <laughs> พร้อมตูดครับ ตูดกับน้องอนงเด้อ โอ้ สุกแล้วบ่อนง โอ้ มาเป็นซอยให้แม่นะ ปิ้งมาทีหลังครับ เกือบบ่ทันกินตัวนี้ เออ โอ้ยครับ ปิ้งหมูก็งามงาม อนงย่างดีเด้อครับพุ้นนะ แซ่บบ่กินข้าวอนงมื้อนี้
แซ่บ
แซ่บครับเนาะ โอ้ มีเหื่อมีแฮง พี่นัทมาซอย เดี๋ยวให้ซิมจักอันแน่เนาะ คือฮ้อนๆ ดีแท้ นัวดีไหม คัก บ่าวหวน ซิมเบิ่งดู คือนัวดีแท้ โอ้ นัวดีเนาะ มันครับ พี่นัทยังว่าแซ่บนะ บ้านนี้ทำอาหารอร่อยขึ้นมา
กินกับผัก
เอาให้แม่ ให้แม่ ซอยให้แม่ อนงก็อยากซิมเลยครับ แซ่บเนาะอนงเนาะ ครับ อิ่มข้าวแล้วครับ อิ่มข้าวแล้วก็มีของว่าง มีตะเวนแน่ครับ มีลูกอมนะครับ มาฝากอนง เอาพี่นัทหันหลังมา มามีอะไรกินอีกนี่ ยังไม่จบครับ มาชิม หันหน้ามา แซ่บอยู่อนง โอ้ อนงมักอยู่เลย อนงก็จะได้ฟ้าว ฟ้าวกินฟ้าวไปดำนาอีก บ่ทันได้แล้วง่ายเด้ โลกาซะก่อนบ่เฮ้อแม่อนง
ไปดำตัวนั้นให้มันแล้วก่อน ค่อยมีกล้าอยู่
เอา กินโลดอนง เอามาสู่เจ้ากินนะ
กินข้าวเสร็จแล้ว โอเค ประมาณนี้เด้อ
กินข้าวกันแล้วนะครับ เป็นไงพี่นัท อร่อยไหม
แซ่บ
แซ่บเพิ่นว่ากับพี่นัท
โอ้โห พี่นัท อย่างนี้
ยกสองมือเลย
ดูนี่
พี่นัท
พุงกลาง
ทั้งต้มไก่ทั้งตำบักหุ่งก็แซ่บเนาะครับเนาะ ปิ้ง
แซ่บ แซ่บ แซ่บ
ปิ้งหมูมาสุดท้ายก็ยังแซ่บอีก แซ่บบ่อนง
แซ่บ
ครับ มื้อนี้ก็พาพี่นัทเพิ่นมาเยี่ยมน้องอนง เพิ่นก็เทิงดำนาทั้งโลกา กินข้าวอิ่มแล้วก็จะกลับเท่านั้นตัวบ้าน ให้อนงกับแม่ลุยต่อเนาะ อ่ะ ผู้ใดอยากเบิ่งไอ้คลิปเต็มก็พูด ก็ขอบคุณหลายๆ นะครับ ที่รับชมรับฟังช่องตุ๊กตุ๊ก family ครับผม ผู้ติดตามก็ยังบ่หลาย ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อครับ บ๊ายบายครับ ไอ้ยังก็ ไอ้โลกา โลกามาแล้วไหนก็อนง จะซอยอนงโลกา จ้างโลกาก็มา
มัดละ 4,000
มัดละ 4,000 บ่ 4,000 แสนหนึ่งเลยได้จักมัดเถอะ มัดละ 4,000
40 มัด
100,000 หาร 4,000 เท่ากับ 25 มัด เอา เฮาก็จะลกได้ประมาณนี้ล่ะ เอา ให้อนงจ้างโลกาเด้อ เอา ซอยน้องอนงโลกาครับ
ขอบคุณ
พี่นัทก็ช่วยอีกบ่
ได้เด้อ
โอ้ พี่นัทจะเอาช่วยเท่าไหร่ กี่มัด 100,000 อีก ได้ 50 มัดล่ะ
อ่ะ ช่วยแม่
โอ้ ซอยแม่อีก โอ้ ค่าตำบักหุ่งเผ็ด
ค่าต้มไก่
ต้มไก่อร่อย ครับผม โอ้ ได้ค่าลกกา 300 เลยตัวนี้ หลายก็พอผัวเจ้าไปทำงานมื้อหนึ่งหมดตัวนี้ นะครับ น้องอนงได้ค่าลกกาแล้วก็ได้ 50 มัดแล้ว 50 มัดลกได้หลายบ่
50 มัด
ดำได้หลายบ่
มีลกเลย
นี่ครับ
เขาก็ลงดำนาแล้วมันยาก
น้องอนงค์ได้เอาไว้ถ้าซื้ออยากซื้อกินก็ได้ เจ้าของก็หลกแทนข่อย ให้มันได้ 50 มัด เออ หลกแทนพี่นัท เออ คนละ 25 เจ้าก็ลุยเลย
เออ 50 มัด
ได้ 50 มัด เจ้าก็ได้เงิน 300,000 ไอ้ 200,000 น่ะ เข้าใจอยู่บ่ เออ ถ้าเจ้าขี้คร้านหลก เจ้าก็ไปจ้างคนมาหลกนะ นี่ครับ FC มาเด้อครับ มาซอยน้องอนงค์ดำนาหลกกล้าเด้อครับ ม่วนๆ กินข้าวนำกัน ผมก็ซอยเพิ่นมากินไอ้ข้าวนำเพิ่นดูล่ะ ก็เลยต้องมาซอยเพิ่นหลกกล้าดำนาเนี่ย สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้นะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับผม ได้อยู่บ่ ฮะ ได้อยู่บ่ สายให้เบิ่งแหน่ โอ้ บรรยากาศครับ ยกสะดุ้งครับ น้ำหลาย น้ำมากครับ